ไม่อาจแทนที่ มิตร ชัยบัญชา ชีวิตล่าสุด ครรชิต ขวัญประชา อดีตพระเอกดังวัย 82 สำหรับอดีตพระเอกชื่อดัง ครรชิต ขวัญประชา มีชื่อเสียงขึ้นมาจากการรับบทอินทรีแดงตัวปลอม จากภาพยนตร์เรื่องอินทรีทอง ที่แสดงนำโดยพระเอกในตำนานอย่าง มิตร ชัยบัญชา ซึ่งชีวิตในปัจจุบันของครรชิต ขวัญประชา สิริอายุได้ 82 ปีแล้ว และอาศัยอยู่กับครอบครัวและทายาทที่ประกอบอาชีพครูและหมอ มีหน้าที่การงานที่ดีช่วยเหลือเลี้ยงดูบุพการี คุณพ่อคุณแม่ในบั้นปลาย ถึงแม้ปัจจุบันในวัย 82 ของครรชิต ขวัญประชา อาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วนั้น แต่เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆหนังไทยคงคิดถึงครรชิต ขวัญประชาอยู่ไม่น้อย และหากจะเอ่ยถึงชีวิตในวงการบันเทิงของครรชิต ขวัญประชา ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะในอดีตนั้นก่อนจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะพระเอกและนักแสดงนั้น ครรชิต ขวัญประชาอดีตเคยรับใช้ชาติในรั้วราชนาวี 3 ปี และทำงานที่กระทรวงการพัฒนาแห่งชาติ 4 ปี ก่อนจะได้รับการชักชวนจากศักดาธงชัย ให้มาเป็นพระเอกภาพยนตร์ 16 มม.เรื่องแรก คือนักเลงพันเหลี่ยมคู่กับกรุณายุวากร แต่ภาพยนตร์ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนัก ต่อมาเชิดทรงศรีนำครรชิตไปแสดงประกบกับสมบัติเมธานีในภาพยนตร์ชีวิตรัก เรื่องอกธรณี เข้าฉายเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2511 ที่โรงภาพยนตร์เอ็มไพร์เรื่องนี้เองที่ทำให้แฟนภาพยนตร์เริ่มจดจำชื่อครรชิตว่าเป็นพระเอกคนใหม่ ต่อมาครรชิตถูกจับมาแสดงประกบกับมิตร ชัยบัญชาเรื่องแรกจากพระจันทร์แดง ก่อนที่จะตามมาด้วยภาพยนตร์ 35 มม.เรื่อง อินทรีทอง ในปีพุทธศักราช 2513 ซึ่งสร้างชื่อให้กับครรชิต ขวัญประชามากยิ่งขึ้นอีก ซึ่งภายหลังจากการจากไปของมิตร ชัยบัญชานั้น ก็เป็นผลทำให้ครรชิต ขวัญประชาถูกจับตามอง จากบรรดาผู้สร้างหลายรายในฐานะพระเอกหน้าใหม่ ที่ปลุกปั้นมาจากมิตร ชัยบัญชา โดยครรชิต ขวัญประชาเผยว่า หลังพี่มิตรจากไป ผมยังมีบทที่จะต้องเชื่อมต่อจากระหว่างตัวจริงกับตัวปลอม ผมเลยได้เล่นเป็น2ตัว เป็นทั้งอินทรีทองและอินทรีแดง พอหนังออกฉายก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะแฟนคลับจริงๆของพี่มิตรไม่กล้าดูพี่มิตรตอนโหนเฮลิคอปเตอร์แล้วตกลงมา ทำให้แฟนๆสงสาร ต่อมาผมก็มาแสดงแทนพี่มิตรอีกครั้ง ในเรื่องบ้านสาวโสดของวิเชียรสงวนไทยที่เล่นค้างไว้ พอดีพี่มิตรเปิดเรื่องไว้1ฉาก ผมเลยไปเล่นต่อ ตอนนั้นเริ่มมีแฟนคลับ ไปถ่ายที่ไหนก็จะมีแฟนๆตามไปดูตลอด